สวัสดีวัยรุ่นฟันแทะกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมกลับมาจากส่งนักเรียนนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนจะมีเด็กยังไม่นอนนะครับ ผมก็เลยเดินเข้ามาเล่นกับเขานะ ดูสิครับ พอเปิดกรงเท่านั้นแหละ โอ้โห บอกเลยว่านะ อย่างที่เห็นครับ ออกมาปุ๊บวิ่งเข้าวิ่งเล่นก่อนเลยนะ ทีแรกวิ่งเล่นข้างนอกนะ วิ่งเล่นในห้องนี้แหละนะครับ แล้วก็ไปเจอพรมเช็ดเท้าเข้า มุดเข้าไปเล่นอย่างนี้ ยังกับผีเลยทีเดียว <laughs> เริ่มมีโผล่หน้ามาด้วยนะ คราวนี้งานมันก็เข้าผมสิ ผมก็เลยต้องจับอาบน้ำเนี่ยคราวนี้แหละฮะ ดูดิครับเนี่ย ก็คือผ้าเช็ดเท้าเนี่ยคือมันก็นะ มันสกปรกไง เพราะว่าเราเข้าเราออกใช่ไหมครับ แล้วเอามาเล่นแบบนี้ คุณพ่อก็ต้องปวดหัวอีกแล้วงานนี้ดูดูดูเล่นซะ อือหือ เอายังไง ยังไงเรา ยังไง เอาเอาเอา ไม่ใช่ว่าหาทางออกไม่ได้นะครับ แต่ไม่ยอมออกมา เนี่ย กวักมือเรียกกันแล้ว <laughs> อะไรก็แล้ว มาหานะ มาอยู่ แต่ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมเลิกเล่นนะ ไม่มา ไปแล้วจ้า ว้า <laughs> ไปแล้ว ดูประตูผมเนี่ย แทะซะ อือหือ เผลอแวบเดียว นั่นเป็นร่องรอยนะ ในการที่บางทีผมปล่อยเขาเล่นแบบว่าตื่นมาแล้วปล่อยเขามาเล่นอย่างเงี้ย แล้วก็ไปพานักเรียนนะครับ อาบน้ำแต่งตัว พอไม่มีใครอยู่เท่านั้นละ โอ้โห บอกเลยว่าบันเทิงครับท่านผู้ชม แทะหมดเลยนะ ประตงประตู <laughs> สงสัยรอบหน้านะได้เก็บตังค์เปลี่ยนประตูกันบ้างละงานนี้ อาจจะไปไหนอีกแล้วพ่อคุณ มาเถอะ กลับมาเร็ว กลับมาเถอะนี่กระเด็บกระเด็บ ไปไหนอีก จะไปไหน ขยันมา แต่ไม่ให้จับนะ รู้นะครับว่าอยู่แถวนี้ กระดึบกระดึบมาหาอยู่ แต่ยังไม่ยอมให้จับนะ จริงๆจะจับก็จับได้นะ แต่คุบเป็นทั้งผ้านี่เลยนะ <laughs> เออ ดูดูอ๋อตกลงนายเล่นอะไรอยู่อะฮะ ถามที่นายจะเล่นอะไร อันนี้ตัวผู้นะครับตัวนี้ มาเร็วมาเร็ว กลับมา แล้วอีกตัวไปไหน อีกตัวอยู่นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะตัวอะไรวะ วิ่งตะแลงตะแลงอยู่ข้างนอก ผ้าเช็ดเท้าก็วิ่งไปวิ่งมา มันคืออะไร <laughs> อันนี้คือไม่ไหวแล้วนะครับ หนูจะนอน หนูจะนอน ป้าอย่าถ่ายหนูเยอะ หนูจะนอน เมื่อมาไม้นี้นะ ได้ งั้นเดี๋ยวเราเจอนี้ เทล มา ทาโร่ กินไหม ทาโร่ไหม ทาโร่อะเอาเปล่าโนโดโดโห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 เร็วไปไหม โอ้โห เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นผีลักซ่อนครับ นั่นครับ เอาไปแล้ว <laughs> ผีลักซ่อนครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ไม่เห็นเดี๋ยวผมเพลย์ให้ดู ไหนจังหวะนี้หลังจากที่ผมเรียกเขามาเอาทาโร่ครับ มาถึงก็งับ วาบ ดึงเข้าไปเลย <laughs> หายไปต่อหน้าต่อตา <laughs> นี่คือการลักซ่อนใช่ไหม
ไหนใครเอาไปไม่มีไม่มี หนูไม่ได้เอาไปแล้วหน่อยป้าคิดไปเองหรือเปล่าเอามาเส้นเดียวหรือเปล่า
ดูซิขโมยทาโร่แล้วจะไปไหน ไปสิครับ รออะไรชิ่งเลย <laughs> เอา เอาไปไม่กินด้วยนะ เอาไปเล่นอีกต่างหาก โอ้โห แสบจริงๆไอ้หมอนี่ ตัวหนึ่งก็สายป่วน อีกตัวหนึ่งก็สายแบ๊วนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ เดี๋ยว <laughs> ไอ้ตัวนู้นตาป่วนเลยนะ ไอ้ตัวนี้นี่สายแบ๊วมาเลย โห แก้มเป็นแก้ม เห็นแล้วอยากหยิก เด้อ มาทำท่าแบบนี้ผมก็ใจละลายสิคะนี่ <laughs> โอ้ยลูกเอ้ยทรมานพ่อจริงๆเลย โอ้โห โอ้โห ยังไง ยังไง แก้มนี่ผมบอกเลยว่าน่าหยิกมากครับท่านผู้ชม แก้มป่องๆอย่างนี้นะผมชอบชอบนะ ดู <laughs> อะไรเหรอ อะไรเหรอ แน่ นี่หาอะไร หาอะไร อาทาโร่เขาด้วยเหรอเรา มันต้องกินแล้วมั้ง ดูแก้มเราที่น่ะ นั่นเนี่ย มีแลบลิ้น <laughs> เห็นนะ เห็นนะ ดูหูตั้งมาเชียว หูตั้งนี้คือเขายัง alert อยู่นะ คือเขายังตื่นตัวอยู่นะครับ ยังไม่ได้ง่วงนะ คือพร้อมที่จะเล่นก็ได้นะ ไม่เล่นก็ได้ อยู่ประมาณนี้คือหูตั้งตั้งเงี้ย คิดเลยว่า อันเนี้ยคือยังไม่พร้อมที่จะนอน คิดไว้ได้เลย หูตั้งแบบนี้นะครับ คือถ้าจะพาไปเล่น ก็ยินดีที่จะไปเลยตอนนี้นะ เออ ประมาณนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่พาเล่น เออ เดี๋ยวนอนก็ได้ อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้เขาจะไม่ค่อยซนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เขาจะมาแบบสายมุ้งมิ้งครับ น่ารัก น่ารัก นั่นแหละ <laughs> ตอนนี้ไอ้เจ้าเทลนะ ก็เข้ามาในกรงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะขึ้นมานะ อันนี้ก็เขาจะมาป่วน ตัวเมียนะครับ เมื่อวานวานหรือวันซืนนี่แหละก็ไล่ไล่ปั้มกัน ไม่รู้ว่าจะได้ลูกหรือเปล่านะคราวนี้ รออุ้มหลานนานแล้วนะลูกเอ้ย <laughs> เดี๋ยวยังไงยังไง เข้าสิ เข้าไหม เออ <laughs> เอาเอาเอาใจเย็นใจเย็น ดูดูดูโหเข้ามา เอาหัวถูใหญ่เลย หัวยิ่งล้านล้านอยู่ อืม เสร็จวับตีนชี้ฟ้าแล้ว ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย หนูทำอะไรกัน นั่นมันไข่นะลูก หนูเอ้ย เดี๋ยวติดเลทลูกเอ้ย โอ้ โอ้ เสียวเสียว อ่า เดี๋ยวติดเลทลูก เดี๋ยวติดเลทใจเย็น เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนก็ได้ เออ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครับ